สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่นางเอาต้นเดฟสวยๆมาฝากทุกท่านค่ะเดฟนั้นเป็นพืชที่ฟอกอากาศแล้วก็ทำให้บ้านของเรานั้นสดชื่นทีเดียวเลยค่ะวันนี้แม่นางจะมาชวนทุกท่านปลูกขยายพันธุ์เดฟด้วยกันค่ะที่เห็นอยู่นี่กำลังแตกพุ่มออกมาเลื้อยออกมาสวยทีเดียวเลยค่ะแม่นางจะปลูกไว้ใต้ต้นราชพฤกษ์นะคะที่เห็นอยู่นี่ร่มเงาของราชพฤกษ์ก็ทำให้เขานั้นเขียวสวยทีเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดเอาในส่วนของเขาที่เป็นเส้นๆยาวๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะแม่นางก็จะเลือกตัดเอาอันที่ยาวมากๆค่ะ สามารถปลูกได้เลยนะคะแบบนี้ก็ปลูกได้ค่ะ เดฟนี่สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะดูสิคะเลื้อยออกมาเต็มเลยนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนนี่เขาจะสดชื่นแล้วก็ต้นก็จะแตกพุ่มออกมาได้ไวมากเลยค่ะใบเขียวๆอวบน้ำแบบนี้ฟอกอากาศทำให้บ้านนั้นดูเย็นตาเย็นใจเลยนะคะคุณผู้ชมนี้เลยค่ะก็เลือกตัดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตรงไหนที่เป็นเส้นยาวๆเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ อีกไม่นานก็จะแตกยอดใหม่ออกมาแล้วก็เลื้อยเป็นเส้นย้อยลงมาแบบนี้เลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวแม่นางก็จะเอาไปทิ้งเอาไว้ให้ยางของเขานั้นแห้งก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ใบก็จะดูอวบๆกรอบๆหน่อยนะคะนี่เลย เราจะเด็ดเอาในส่วนของใบที่อยู่ ช่วงต้นๆนี้ออกเลยนะคะสองคู่แรกนี้แม่นางจะเด็ดออกเลยค่ะเพราะว่าเราจะใช้ในส่วนนี้นำไปปักชำลงในดินค่ะ เขาจะเกิดรากแล้วก็เจริญเติบโตได้ไวเลยนะคะจะมีรากออกมาตามเส้นของเขานะคะเขาจะอาศัยความชื้นในอากาศหล่อเลี้ยงลำต้นให้เติบโตค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เป็นพืชที่ เลี้ยงได้ง่ายค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดกันให้เสร็จเลยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวแม่นางก็จะทิ้งเอาไว้ให้เขา ยางที่เห็นขาวๆนี่นะคะให้แห้งดีก่อนค่ะ มาดูในส่วนของวัสดุปลูกกันค่ะแม่นางก็จะมีผสม ดินร่วนนะคะใส่กับพีทมอสค่ะเป็นดินในการเพาะปลูกนะคะข้างล่างก็จะรองพื้นด้วยเปลือกมะพร้าวสับค่ะ พอเราปลูกเสร็จแม่นางก็จะใช้เปลือกมะพร้าวอันนี้นะคะกลบด้านบนอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือปลูกกันค่ะนี่ค่ะ แม่นางก็จะ เอาปักลงไปเลยนะคะนี่ค่ะดินนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมปักลงไปได้เลยค่ะ ปักเรียงเวียนไปเลยนะคะอันนี้ถ้าอยากจะขยายพันธุ์เพิ่มเติมเราก็ตัดให้สั้นอีกได้ค่ะแต่ว่าแม่นางต้องการให้เขานั้นเลื้อยออกมายาวๆนะคะให้เขาแตกออกมายาวออกไปอีกเลยค่ะ แล้วก็ปักวนไปแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาปักให้เสร็จวนรอบกระถางกันเลยค่ะ นี่เลยได้มาแล้วค่ะ ปักให้หนาๆไปเลยนะคะ เขาจะได้แตกพุ่มออกมาหนาๆสวยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วจะเอาเปลือกมะพร้าวนะคะ ปิดลงไปตรงด้านหน้าของกระถางเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็ทำให้น้ำหนักของเขานั่นเบานะคะ ถ้าใส่อย่างอื่นลงไปมากก็อาจจะทำให้หนักได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแขวนไว้ใต้ต้นไม้กันค่ะคุณผู้ชม เราสามารถเอาไปเลี้ยงไว้ในอาคารสำนักงานหรือว่าไว้ใต้ต้นไม้ไว้หน้าบ้านได้เลยนะคะ ใช้เป็นต้นไม้ประดับม่านบังตานี่สวยงามทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะเอาปิดลงไปแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อรักษาหน้าดินให้ชุ่มชื่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำให้เขากันค่ะ แม่นางจะใช้ลวดนะคะ ในการเกี่ยวห้อยเขาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่นางขอใส่ลวดก่อนนะคะ ก็จะมีช่องมีรูอยู่ที่ขอบกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนลวดนี้แม่นางก็จะงอมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลวดเก่า ที่เราแกะออกจากกระถางที่ไม่ได้ใช้ค่ะแม่นางก็จะเอามาใส่ในกระถางเดฟนี่เลยนะคะ เพื่อนๆมีลวดอันใหม่ก็เอามา งอแล้วก็ดัดช่วงปลายใส่กันได้ค่ะ นี่ค่ะ เราจิ้มลงไป เอาแบบนี้นะคะ ทำทุกด้านเลยค่ะ จะปลูกไว้หน้าบ้านก็สวยงามทีเดียวเลยนะคะสำหรับต้นเดฟค่ะ ช่วยฟอกอากาศทำให้บ้านของเรานั้นสดชื่นได้อย่างดีทีเดียวค่ะ นี่เลย แล้วก็จัดตกแต่งค่ะคุณผู้ชม ให้เขาอยู่ทุกๆด้านเลยนะคะ ของกระถาง อีกหน่อยเลี้ยงไปเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาเองนะคะ มียอดออกมาเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเป็นพุ่มเหมือนกับอยู่ใต้ต้นราชพฤกษ์เลยค่ะ ช่วงหน้าฝนนี้ต้นไม้อะไรก็ปลูกง่ายกันนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลย ก็บีบๆนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็จัดตกแต่งลวดของเราค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถบำรุงปุ๋ยได้นะคะ ไม่ต้องบำรุงบ่อยก็ได้ค่ะ เขาเป็นต้นไม้ที่หาเลี้ยงตัวเองได้เก่งค่ะ อาศัยความชื้นตามอากาศก็อยู่ได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักต่างๆได้นะคะ เป็นออสโมโคสปุ๋ยละลายช้าก็ได้เช่นกันค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยอาจจะเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งก็ได้ค่ะ รดน้ำให้ชุ่มไปเลยนะคะ เราปลูกใหม่เอาให้เปียกชุ่มแฉะไปเลยค่ะ ก็ให้กระถางของเขานั้นระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ให้น้ำขังแฉะค่ะ นี่เลย ดอกก็จะเป็นสีขาวเล็กๆ น่ารักสวยงามทีเดียวเลยนะคะ ก็เอาไปห้อยไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าห้อยไว้ที่หน้าบ้านของเราได้เลยค่ะ เป็นการปลูกเดฟเขียวนะคะ ไม้ประดับฟอกอากาศในบ้านของเราเอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ